สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็ มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาแนะนำแปลงที่ดินสวยนะครับผมอยู่แถวบ้านเชื้อเพลิงนะครับผม ทางไปบ้านโพกองนะครับ อ อยู่ติดกับถนนดำสองหนึ่งสี่ แยกเข้ามาจากถนนเส้นใหญ่นะครับสองหนึ่งสี่ประมาณ สี่ร้อยเมตรได้นะครับผมนี่นะ จะทำการแนะนำแปลง ที่ดิน อีกที่หนึ่งนะครับ ก็ เริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ปักป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่ดินตรงนี้นะครับผม เนื้อที่ สองงานสองไร่สองงานเจ็ดตารางวานะครับ เสนอขายถูกพิเศษนะครับผม ก็ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับศูนย์หกหนึ่งหกห้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์หกนะครับ นี่นะครับ ทางโน้นนะครับอยู่ติดถนนสองหนึ่งสี่นะครับไม่ไกลนะฮะ ก็ ประมาณ สี่ร้อยเมตรได้นะครับ อันนี้ผมก็อยู่หน้าพิกัดแปลงแล้วนะครับ แล้วก็เป็นทาง ทางไปบ้านโพกองนะครับผมบ้านเสม็ดนะครับตรงแยกข้างหน้านี้นะครับจะเยื้องกันอีกนิดหน่อยนะครับ อยู่ใกล้ๆโรงเรียน โสต ศึกษาพิเศษจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อยู่ใกล้ศูนย์แหล่งเรียนรู้แล้วก็ โบราณคดีนะครับใกล้ๆปราสาทบ้านไพรนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ไกลจากถนนใหญ่นะครับ เป็นทำเลที่ดีนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับผม นี่นะครับผมอยู่ข้างใน แปลงที่ดินแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้จะเป็น สามเหลี่ยมนะครับผม เนื้อที่สามเหลี่ยมแต่ก็ ด้านหน้านี่จะกว้างมากนะครับผม นี่นะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นถนนดำข้างบนนะครับ ถนนดำข้างบนนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น เนื้อที่ดินนะครับ อยู่ห่างจากจังหวัดสุรินทร์ไม่ไกลนะครับจะไปปราสาทก็ไม่ไกล สุรินทร์นี้จะห่างประมาณ เอ่อ ยี่สิบกว่ากิโลนะครับอยู่โซนบ้าน เชื้อเพลิงนะครับทางไปบ้านโพกองนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ เนื้อที่สามเหลี่ยมนะครับผม หน้ากว้าง ยาวมากนะครับผม เอ่อแล้วก็ติด เอ่อข้างๆก็จะเป็นทางสาธารณะนะครับผม ข้างหน้าก็ติดถนนดำด้านข้างก็ จะเป็นทางเข้ามาด้วยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้านะครับผม นี่ผมเดินพาเข้ามาดู ด้านในแล้วนะ นี่นะครับด้านหน้า นี่นะครับ รถลาวิ่งตลอดนะครับ ทำการค้าการขายกิจการดีนะครับผม ไม่เงียบจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่พลุกพล่านจนเกินไป บรรยากาศดีนะครับแถวนี้นะครับผม นี่นะฮะ ทำเลค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้หน้ากว้างดีนะครับทำ อะไรได้เยอะนะครับผม ครับขอ บอกเลยนะครับราคาตอนนี้ ค่อนข้างที่จะถูกนะครับผม สอบถามกันมาได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก นะครับผม อืม ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับผม อืม นี่ครับ ทำนาทำอะไรก็ดีนะครับอยู่ติดถนนดำอย่างนี้นะครับ ทำบ้านสวนก็ดีนะครับผม ที่พักตากอากาศนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับผม ท่านที่กำลังมองหาที่ดินทำกิจการอะไรอยู่ตอนนี้นะครับ แปลง กำลังดีนะครับสองไร่สองงานเจ็ดตารางวานะครับ ทำอู่ซ่อมรถก็ได้นะครับหรือว่าประกอบกิจการค้าขายตรงนี้นะครับก็ติดถนนดำ นะฮะ ได้หมดเลยนะครับผม ครับ วันนี้นะครับก็นะ คงจะเพียงพอแก่การรีวิวที่แปลงนี้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับผมฝาก ติดตามนะครับตอนนี้มีพื้นที่ดินที่ผมรับผิดชอบดูแลอยู่หลายแปลงนะครับ เข้ามา ติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับ ศักรินทร์ค้าที่ดินนะครับผมแล้วก็ เฟซบุ๊กศักรินทร์สุรสรนะครับผม แล้วก็ เพจ ขายที่ดินตำบลเชื้อเพลิงและพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไปติดตามกดไลค์กดแชร์ ตามให้กำลังใจในการทำงานหรือว่าจะฝากงานถ่ายถามกันมาได้นะครับ ยินดีทำงานให้ทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ เพียงพอแก่การรีวิวที่แปลงนี้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Ooh, I'm lonely this winter. I'm fulfilling the wish of the loving being I don't know that would hold for me to be alone. I'm lonely this winter, but I hope for a lover. If you want me, then come in front at my door. Fulfill your wish to be my lover, my lover, be my lover. Fulfill your wish to be my lover. Ooh, I'm lonely this winter. I'm fulfilling the wish of the loving being I don't know that would hold for me to be alone. I'm lonely this winter, but I hope for a lover. If you want me, then come in front at my door. Fulfill your wish to be my lover, my lover, be my lover. Fulfill your wish to be my lover.